สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะมีความในใจเนาะ <laughs> ขอออกมาพูดบ้างนะคะทุกคนในการในการกับที่ตัวเองไปเรียนรู้มาเนาะวันนี้ที่จริงคิดอยู่หลายวันนะคะว่าอยากออกมาพูดแต่ก็ไม่มีโอกาสค่ะทุกคน เพราะว่านางอาจจะพูดกึ่ง <laughs> จะพูดกึ่งไทยกึ่งลาวเนาะก็กลัวคนอื่นเขาหัวเราะเยาะเนาะ <laughs> ค่ะวันนี้มีโอกาสนะคะต้องขอบคุณวัดโจค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะเนาะวัดโจนะแล้วก็ทุกๆท่านนะคะที่เป็นเพื่อนแล้วก็เป็น เอฟ ซี ทุกๆท่านนะที่เป็น เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มานะวันที่สามขอบคุณมากๆค่ะในมิตรภาพนะคะทุกคนเนาะขอบคุณค่ะ เริ่มที่นางเองนะคะเป็นคนลาวนะคะทุกคนเป็นคนลาวนะค่ะอ่าค่ะแต่เป็นคนลาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้นะคะทุกคนเพราะว่าพ่อเอาไปอยู่ด้วยที่ประเทศลาวเนาะพ่อเป็นคนลาวค่ะทุกคนอ่าแต่ก็ไม่จากนั้นมาก็ไม่ได้อยู่กับพ่อนะคะทุกคนเพราะว่าพ่อไม่รู้หนีไปไหนหายไป <laughs> ค่ะก็ไม่ได้ติดต่อกันเลยจากนั้นมาพ่อก็นางก็เรียนอยู่ที่ประเทศลาวเนาะจนจบป ห้าแล้วก็กลับมาแล้วก็มาประเทศไทยมาตามหาแม่ค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็รู้สึกว่าดีใจนะแล้วก็ภาคภูมิใจที่ได้ไปเรียนมานะคะทุกคนเนาะรู้สึกว่าได้ความรู้แบบเยอะมากๆค่ะกับการที่ไปเรียนตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะไปเรียนนะคะทุกคนไม่ได้ตั้งใจเลยเพราะว่าแฟนค่ะเขาชอบเขาชอบแบบเขาชอบดูคลิปค่ะทุกคนชอบดูคลิปเนาะไม่ว่าจะเป็นคลิปไอ้พ่อกรรชัยอ่าแล้วก็คลิปเสี่ยนนท์คลิปอุ้มอิ่มข่าวกระแสแล้วก็คลิปอะไรโจ้ดีไซน์อะไรนั่นนะคะหรือว่าของบอสโจเขาชอบดูมากเขาดูมาเป็นเป็นปีๆแล้วนะคะทุกคนคือขับรถกลับบ้านหรือไปไหน สองสาม ชั่วโมง สี่ห้า ชั่วโมงเขาก็จะฟังค่ะอ่าหมดคลิปนั้นก็ต่อคลิปนี้นะคะทุกคนพอมาวันหนึ่งบอสโจเขาเปิดเหมือนว่าไปโรงเรียนออนไลน์เกี่ยวกับ YouTube อะไรอย่างงี้อุ้ยเขารีบบอกเลยค่ะว่าแม่แม่บอสโจเขาจะลงแม่ต้องไปแม่ต้องไปว่าอุ้ยไปได้ยังไงไอเราก็บอกว่าไปไม่ได้เพราะว่าแม่ไม่กล้าหรอกไปเจอคนเยอะๆอะไรอย่างงี้แม่ทำไม่เป็นอุ้ยแม่เป็นไปเหอะไปเหอะแม่ทำได้ <laughs> ตอนแรกบอกว่าเออเดี๋ยวดูก่อนงานเยอะแต่สุดท้ายก็ได้ไปค่ะทุกคนพอไปแล้วรู้ไหมคะทุกคนตอนแรกก็เหมือนตัดความรำคาญค่ะอ่าตัดความรำคาญเนาะแต่พอไปแล้วก็ถึงไปเจอเพื่อนๆนะคะทุกคนเนาะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือ เอฟ ซี อุ๋งอิงนะคะน้องอุ๋งอิงมาเออหรือลูกสาวมาค่ะคราวนี้เราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเป็นอย่างนี้นี่เองเนาะอ่ะก็เรียนไปพอเข้าลงไปลงทะเบียนไปเอาเสื้อไปเรียนอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนพอเข้าไปแล้วปุ๊บไปเรียนชอบอยู่อย่างชอบคำพูดของบอสโจอยู่อย่างหนึ่งค่ะบอสโจพูดว่า ไอ้เขาเรียกว่าเขาทำได้เราก็ทำได้นี่ชอบชอบมากๆค่ะเพราะปกติแล้วนางอะเป็นคนชอบเรียนรู้ค่ะทุกคนชอบเรียนรู้อยู่เรื่อยๆนะเคยไปลงคอร์สเรียนออนไลน์มานะเยอะมากค่ะแต่ก็ไม่ได้อะไรหรอกค่ะอ่าแต่ที่นี่บอสโจเขาจะสอนนี่คือเข้าใจง่ายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อหรือว่าการ อ่า เขาเรียกว่าบอกตัวเองว่าอ่า ตัดความอายออกไปไม่ต้องไปสนใจใครจะว่าเราบ้าก็ให้เราบ้าไปบ้าแล้วได้เงินน่ะทำไมอะเราก็ยอมบ้าอย่างเงี้ยเออใช่ชอบมากเลยคำนี้ค่ะชอบมากอ่าชอบมากๆคำที่ว่า อ่า คนอื่นว่าเราบ้าก็ให้บ้าไปบ้าแต่ได้ตังค์อะทำไมอะเออ <chuckles> ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะตอนแรกอะเนาะรู้สึกว่าอืม ไปเพราะว่า ตัดความรำคาญแฟนแต่พอไปจริงๆได้สัมผัสได้พอแล้วก็ได้ไปเจอ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ของอีหลาน้อยแล้วก็โอ้รู้สึกว่าชอบเอาไปเอามาทุกวันนี้แทบไม่ได้ดูอะไรเลยนะคะทุกคน <chuckles> ดูแต่ YouTube อย่างเดียวเลยคลิปเกี่ยวกับคลิปอะไรอย่างเงี้ยดูนะต้องขอบคุณบอสโจมากๆนะคะที่ให้โอกาสเนาะแล้วเวลาที่บอสโจสอนนะคะถ้าใครไม่ทันยกมือขึ้นปุ๊บบอสโจก็จะบอกว่าอ้าวรอรอทุกคนช้าๆช้าๆให้ให้ให้ทำไปพร้อมๆกันให้เป็นพร้อมๆกันทุกคนช้าๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อ่าเริ่มต้นทำแล้วก็มีเพื่อนๆถามอะไรอย่างเงี้ยบอสโจเขาก็จะตอบให้แล้วก็ทำให้ดูอันนี้คือชอบชอบมากเลยค่ะคืออย่างนางอะคนที่ไม่เป็นแล้วก็ไม่เข้าใจเลยนะ แต่ก็ทำได้พอจะทำได้ถึงขนาดว่าไม่ได้เก่งแต่ก็พอจะทำได้ว่า เอาอ่าเขาเรียกว่าแต่งคลิปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยพอทำได้นะคะอืม และที่สำคัญเนาะ ดีใจค่ะที่บอสโจเขาเปิดโอกาสให้เราได้ออกมาพูดมาคุยอย่างงี้นะคะที่สำคัญทุกคนรู้ไหมว่าเนี่ย เนี่ยค่ะ นางเขียนไว้เลยนะคะทุกคนเพราะว่านางอะเป็นคนที่ความจำไม่ค่อยดีนางจะเขียนไว้เลยเนี่ย เขียนไว้นี่อาจจะเปื้อนหน่อยเห็นไหมนางเขียนไว้เลยนะคะทุกคนอ่ะเพราะอะไรเตือนตัวเองอยู่เสมอว่าวันนี้อ่ะครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้ไปเรียนรู้กับคนสำเร็จแล้วมาบอกต่อ คือเราภูมิใจค่ะนะคะทุกคนแล้วถามว่าเงินเงินที่เสียไปค่าคอร์ส แพงไหมคุ้มไหม นางว่าแพงไหมนางว่าไม่แพงคุ้มไหมนางว่าคุ้มมากค่ะทุกคนคุ้มมากๆเลยและที่สำคัญนะคะ <chuckles> บอสโจของเราเลี้ยงข้าวอิ่มกันแบบอื้อฮืออิ่มหนำสำราญของอร่อย <chuckles> มากๆค่ะค่ะ อ่าแล้วก็ตอนแรกเนาะที่บอสโจเขาส่งตารางมาเก้าโมงถึงสิบเจ็ดนาฬิกาแต่ไม่ใช่ค่ะทุกคนบอสโจเขาสอนจริงๆจนถึงสองทุ่มกว่า เกือบสามทุ่มเลยนะคะทุกคนอ่ะคิดเอาแล้วกันนะถึงบอกไงคะว่าสำหรับนะคะเนาะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เจ โอ ทู สำหรับคนที่ยังไม่ได้มาเรียนนะคะ นี่ที่จะเปิดนี่ เจ โอ ทู นะคะ รีบมารีบลงทะเบียนค่ะ ทุกคนได้จะบอกว่าคุ้มมากๆค่ะเนาะก่อนที่มันจะเต็มนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะคะเนาะขอบคุณมากๆ แล้วก็ขอบคุณบอสโจมากๆ ที่ให้โอกาสนะคะอ่าสาวลาวคนนี้นะคะ ได้มานั่งพูดนั่งคุยนะคะ แล้วก็ฝากช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆค่ะ